เป็นทักษะ เชิงศอกที่ ท่านอาจารย์จักรไทยสอนไว้บอกไว้24เชิงนะครับ แข็งแรงสวยงามชัดเจนนะครับโอเค ตรง เตรียม ปั้นหมัด สะกดทัพ รับศึกสู้ เชิงศอก24เชิง พุ่งหอก ศอกขวานหน้า พระยายแก่ แง่ลูกค้าง หางป่า ฟ้าลั่น ยันพยัคฆ์ จักรนารายณ์ ทรายเวียงหลัง วางสะบัดหน้าขชาตกมัน พระสุธาสถาน ยันโยธี อัคคีส่องแสง กำแพงภูผา นาคาคาบหาง ช้างประสานงา สู่แดนนาคา โยธาเคลื่อนทัพ ยันสองกร ขุนค้อนตีทั้ง ขว้างพระสุธา ฤาษีบทยา นาคาเคลื่อนกาย
ก็จะประมาณนี้